วันนี้มาให้อาหารช้านะคะ พี่โผล่หัวออกมานี่แล้ว โมโหหิวนะคะ โมโหหิวนะคะ หนูจะไข่แล้วค่ะ หนูจะไข่แล้ว หนูต้องการโปรตีนค่ะ โปรตีนค่ะ คุณต้น โปรตีนเร็วๆโอ้ยว้า
คิดยากใครวะ
<laughs> มาแล้วหันไปดูดิ จิกจิกเลยจิกเลย เออหูจักเจ้าของอยู่ตัวนี่ ได้กินได้กินได้กิน
ตัวน้อยบ่เห็นดอกตัวน้อยเดียว
ทำอะไรคะ
ผสมอาหารให้นกครับรอบเย็นครับ
พูน่ะ
รอบเย็น
อยากกินละ หนามโพสวอสเวอยู่ค่ะ อันนี้นกน้อย นกน้อย5 เดือน เจ้าพารวย เมื่อวานหลุดไปอยู่คอกตัวใหญ่ละบ่เขาสิเตะเอานะเพิ่นนะ
ผสมบ่ว่าผสมอย่าง
มันมีกลิ่นเหม็นไงพ่อเหม็นบักกะทิน
เนาะ
เออ
เอาให้มันใส่อันเดียวลองเบิ่งมือห่อนมือสอบ
ว่ามันจะเหลือไหม ไม่เอาไม่เอาหนูอยากกิน
ถ้ามีแหนแดงมันขัดข้างอยู่นะ
เอาแหนแดงหมดเหรอ
มันเบิดยังไงจะเทกัน ไม่ได้ไปเอา
เอาทำไมไม่เอาอ่อนถ้วยคนล่ะเผื่อมือมันสกปรกอ่ะ
อ๋อ คนสิ
เราต้องแบบว่ามีอนามัยเด้ ก็ต้องใส่ถุงมือสีส้มถ้าจะเอามือน่ะ
อ๋อ ไม่
นกเขานกผู้ดีเด้ <laughs> โอ้ยตายแล้วหัวนกน้อยก่อย
คุณอ่ะมันจอด
เออ
มามามา มา
โอ้โอ้บ่ถึง
มา พ่นไปพ่นไป
บ่ถึง
เอาดิกินที่นี่รถ
เออ เออ โอ้บ่ทันใจเพิ่นค่ะ พูดน่ะปาดหิวคัก เออพอดีแล้วน้ำตรงนั้นก็เป็นน้ำด้วย
อยู่นี่หายากนะจัน
เออ
เดี๋ยวนี้ดู
เห็นไหมเขาจิกจิกจิกแล้วเขาจะยกหัวขึ้น วันนี้มาดูนกน้อยนะคะ นกน้อยนกน้อยให้อาหารนกน้อย มาเร็วมาเร็วมาถ่ายรูปเร็ว มาแม่มาแม่มาแม่หันหน้ามาหน่อย ตัวนี้กินไม่หยุดเลยค่ะ อันนี้ตัวเล็ก ตัวเด็กๆถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเด็กน้อย
เรื่องอะไรมันจะ
ได้ถิ่มกูว่าเฮ็ดจงเจ๊ง
ว่านางดอกยืนมายืนนะมันนาง
เอามันเฮ็ดทุกตัวเลย
ก็เล่น
มันเล่นทราย
คันตูคันอย่างไร ถ้าเป็นกล้วยเป็นงัวมันก็ไปถูต้นไม้ถูมันน่ะ
ไม่เป็นไร นี่มันนอนมันเล่นนะมันนี่ ให้มันหักเขาเขาหักมัน มันค่อยลึงมันค่อยบ่อยนั่น